Cyclone rc401 e-clutch สปอร์ตตัวเริ่มจากจีน แต่มีคลัตช์ไฟฟ้าแบบ Honda Cyclone rc401 e-clutch รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสเริ่มต้นจากค่ายรถสัญชาติจีน Cyclone ซึ่งชื่อนี้อาจจะเคยผ่านหูคนไทยมาบ้าง เพราะเป็นค่ายรถจากแดนมังกรอีกรายที่เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยได้สักพัก โดยล่าสุดค่ายรถรายดังกล่าวก็ได้ทำการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่ทำการติดตั้งระบบคลัตช์ไฟฟ้า e-clutch แบบเดียวกับที่มีอยู่ใน Honda แต่ใส่มาให้ตั้งแต่ตัวเริ่ม Cyclone rc401 e-clutch นั้นเป็นรถสปอร์ตคลาสเริ่มต้นที่ยังคงใช้พื้นฐานของรถทั้งคันมาจาก rc401 รุ่นปกติที่มีการจำหน่ายอยู่แล้ว ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 2 สูบเรียง DOHC ปริมาตรกระบอกสูบ 401 cc ให้พละกำลังสูงสุด 45 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 37 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าให้พละกำลังเหมาะสมกับรถในคลาสนี้แบบไม่น้อยหน้าคู่แข่งคันไหน แต่จุดที่น่าสนใจของรถคันนี้คือการติดตั้งระบบคลัตช์ไฟฟ้าหรือ e-clutch ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่คล้ายกับระบบที่มีชื่อเดียวกันจากฝั่งของ Honda ที่จะทำให้ผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์ขณะขับขี่อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นตอนเปลี่ยนเกียร์ ออกตัวหรือหยุดรถ แต่ผู้ใช้ก็ยังสามารถกำและควบคุมก้านคลัตช์ที่มือซ้ายได้เหมือนเดิม เรียกได้ว่าการทำงานโดยรวมนั้นเหมือนกับของค่ายปีกนกแทบทั้งหมด จุดที่แตกต่างกันในด้านวิศวกรรมนั้นจะอยู่ที่ตำแหน่งการติดตั้งชุดควบคุมคลัตช์ซึ่งจะเปลี่ยนจากตำแหน่งด้านข้างเครื่องยนต์ฝั่งขวาในส่วนของฝาครอบคลัตช์มาไว้ในส่วนด้านหลังของเครื่องยนต์แทน ทางด้านเหตุผลที่ลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าของรถรุ่นนี้ไม่ไปซ้ำกับ e-clutch ของ Honda ทางเราสันนิษฐานว่าเป็นเพราะวิธีการสะกด เพราะในฝั่งของค่ายปีกนกจะใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ในการสะกด แต่ระบบ e-clutch ของทาง Cyclone นั้นจะใช้ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด โครงสร้างของตัวรถนั้นเป็นชุดเฟรมเหล็กแบบถัก ท่านั่งแบบสปอร์ตที่เน้นใช้งานในเมืองไม่ก้มต่ำเกินไป ความสูงเบาะนั่ง 785 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน 15 ลิตร น้ำหนักตัวรถแบบไม่รวมของเหลวอยู่ที่ 178 กิโลกรัม ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับและด้านหลังแบบสปริงเดี่ยว ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสคู่ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ Axial Mount ด้านหลังแบบดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ Axial Mount เช่นเดียวกัน ชุดล้ออลลอยรัดด้วยยางขนาด 110 70 17 และ 150 60 17 ระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ LED และหน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ในส่วนของค่าตัว Cyclone rc401 e-clutch ที่เปิดตัวในประเทศจีนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 110,000 บาท หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย